จะมาต้มยำปลากดนะคะ ปลากดน้ำจืดนะคะ เขามีแค่สองตัวค่ะป้าน้องก็ต้มกินได้ชามหนึ่งค่ะ เครื่องต้มยำเขาก็จะมีตะไคร้ข่าพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูก็บุบๆใบมะกรูดฉีกเอานะคะ อย่าหั่นนะคะ แล้วก็มีมะขามเปียกจะช่วยดับกลิ่นคาวแล้วช่วยให้รสกลมกล่อมนะคะมะเขือเทศ ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็มีน้ำปลากับซีอิ๊วขาว เดี๋ยวจะมีเกลือนิดนึงนะคะ น้องก็จะบุบุบพริกขี้หนูเนี่ยค่ะ เออใส่ถ้วยไว้ แล้วก็เอาพริกขี้หนูป่นใส่ถ้วยไว้ แล้วก็บีบมะนาวราด แล้วผักชีใบเลื่อยใส่หน่อย เดี๋ยวเอาใบมะกรูดใส่นิดนึง อันนี้นะคะ พอน้ำน้ำเดือดนะคะ ก็เอาข่าตะไคร้พริกใส่เข้าไปในน้ำเดือด แล้วก็เอามะขามเปียกใส่ไปหน่อยค่ะ ใส่เกลือนิดนึง น้ำปลานิดนึงนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จก็เอาเอาปลาใส่ค่ะ แล้วห้ามคนนะคะใส่ เอาปลาใส่ค่ะ ห้ามคนนะคะ ไม่งั้นเขาจะคาว ใบมะกรูดนี่ใส่ทีหลัง ไม่งั้นมันจะออกมาขม ค่อยๆเทไปเลย อืม อ่า โอเค ตอนนี้ก็พอปลาสุกแล้วนะคะ ก็เอาช้อนกดๆ แล้วก็กลับมันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวข้างบนเขาจะไม่สุกนะคะ กลับข้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรส จะเปรี้ยวนำนะคะ เค็ม แล้วก็จะมีหวานนิดๆค่ะ ก็หวานของมะขามเปียกค่ะ หรือจะใส่น้ำตาลโตนดนิดนึงก็ได้รากผักชีลงไปด้วยนะคะแล้วก็ชิมรสให้ได้ที่ค่ะ เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปนิดนะคะ เอาให้หนูชิม ยำปลากดน้ำจืดค่ะ เขาเป็นปลาน้ำจืดนะคะ กลิ่นเขาจะคาวนิดหนึ่ง ฉะนั้นต้องใช้น้ำมะขามเปียก แล้วก็เครื่องเทศเยอะๆค่ะ แล้วก็รสค่อนข้างจัดนิดนึง จะเปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็หวานนิดๆตามค่ะ จะใส่น้ำตาลเออมะพร้าวไปนิดเดียวค่ะนะคะหรือจะบีบน้ำส้มเขียวหวานใส่ก็ได้นะคะ เวลาต้มยำเนี่ยน้ำพอสมควรนะคะ อย่าให้น้ำเยอะ มันเหลือน้ำกันก็ความเอ่อหอมหวานจากเนื้อปลาเราก็จะทิ้งไปเปล่าๆ น้ำพอสมควรค่ะ ไม่พอเราเติมได้นะคะ มากินต้มยำปลานะคะ กับป้าน้องนะคะสนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าน้องนะคะ